อ๋อคัดแยกสวัสดีแม่อุทิศหงทองครับ สวัสดีแม่ปราณีมั่งลีครับมื้อนี้ขอบ ขอบคุณเจ้าภาพนะครับเพิ่นเอาไก่ น่องไก่มาฝากเลี้ยงทีมงานทอดเลี้ยงทีมงานนะครับคุณแม่อ้ำแล้ว คุณแม่อ้ำคุณแม่แจง เอ บี หนองบัวลำพูจากเยอรมันเพิ่นมาเยี่ยมหอดบ้านพักนะครับขอบคุณแม่หลายๆเด้อเพิ่นว่ายี่สิบเจ็ดบ่ได้มาดอกเพิ่นสิไปเยอรมันแล้ว ในเสาร์วันที่ยี่สิบแปด นะครับพรุ่งนี้จะมีการซ้อมใหญ่นะครับซ้อมใหญ่ แจง นะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ อ่าเจ๊ตู่เยอรมันเพิ่นเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเครื่องดื่มทีมงานในช่วงซ้อมใหญ่หนึ่งมือขอบคุณเจ๊ตู่เยอรมันน้ำพร้อมนะครับแล้วก็ยี่สิบเจ็ดเป็นของคุณแม่กาญจนาและคุณแม่บังออน เป็นจองเป็นเจ้าภาพเปิดฤดูกาลเลี้ยงเครื่องดื่มขอบคุณหลายๆครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วฝนกระสิตกบักกะบกกระสิลน แต่มื้อนี้แดดแดด มื้อแลงฝนตกแท้ ผู้ใดสิไปผู้ใดสิมานะครับซื้อ มันต้องปักหมุดก่อนโอ้ย สวัสดีครับบ่าวนนท์สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเพิ่นมาผู้อยู่น้ำหัวไฮปลายหน้า อยู่ในทงในทาไปใส่เบ็ดไปซีดเบ็ดไปยกสะดุ้ง มาบ่าวนนท์มาแล้วสิพาเลาะเบิ่งนู่นนี่นั่น ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แต่เนาะผู้สาวทัก จอเขาเดเป็นจังไดเนี่ย เกือบร้อยไป
เกือบร้อยแล้วครับ
เกือบร้อยแล้วพี่น้องนะครับ
เป็นงาน
อ่า สร้างท็อปนะดูในส่วนของระบบจอ แอล อี ดี ซึ่งปีนี้ คัก แม่รอในกลุ่มแล้วสวัสดีบ่าวนนท์เวทีสวยมากแม่พรไพรินสิภา เบิงบรรยากาศ บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยคือเก่าครับนับเวลาอีกสามมือเนาะนะครับวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดก็เปิดฤดูกาลเปิดประมาณกลางแล้ว นะครับมื้อแลงเพิ่นสิเปิดตัวศิลปินรับเชิญบนเวทีหมอลำใจเกินร้อย รับเชิญเปิดฤดูกาลสิเป็นผู้ใดนั่นให้จิ้มลิงก์ที่ปักอยู่ที่หน้าเพจ นะครับในกลุ่มปิดนะครับร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเพิ่นว่าบ่น้อยบ่หลายบ่ตายหาไม่ซื้อเลขเบิดหลายก็หันเพิ่นว่า สุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนเด้อแม่ สุขอยู่ในเมืองคนกี่เหล้าแล้วก็ฟ้อนมาเอาความม่วนความซื่นของลูกหลานหมอลำใจเกินร้อย สิมอบความม่วนความซื่นให้พี่น้องป้องปายได้ม่วนซื่นโฮเซลต่อเติมอายุ ให้ยืนยาวนานได้หลายปี นะครับอันนี้ ระบบจะ แปดสิบแล้วพี่น้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับในส่วนของระบบเวที ตัวฉากแสงสีเสียงเมื่อคืนนี้หัวหน้ากระพาเบิงนะครับในส่วนของ finale แล้วมื้อนี้อาจสิปล่อย นะครับ โชว์ต่างๆให้ได้เบิงนะครับฉะนั้นซื้อบัตรตอนที่บอลนนไลฟ์สดนะครับบอลนนสิดึงเข่ากลุ่มเลย นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็ เพื่อที่สิได้เข้าไปในกลุ่มไปเบิงก่อนหมู่นะครับ แม่เข้ามาแล้วก็กดแชร์นะครับเสร็จแล้วก็กดรูปหัวใจหรือสติกเกอร์ก่อนเพื่อเปิดการมองเห็นของ Facebook นะครับเพื่อที่นะครับก่อนที่มื้ออื่นลูกหลานก็จะซ้อมจริงนะครับใช้ เวทีมองนี้เป็นการซ้อมจริงนะครับ เหมือนออกงานเจ้าภาพ มือแรกแหกหมานเพิ่นว่ามือหมานเงินหมานค่ำเบิงกอนหมู่เมืองอุดรวันที่ยี่สิบเก้าครับข้างสนามข้างปั๊มปตทบ้านหนองลีหู เมืองเมืองอุดรแล้วก็สามสิบจะอยู่ที่งานไหลเรือไฟนครพนมวันที่หนึ่งเดือนแดง รวมไปถึง ข่าวเข้าความเคลื่อนไหวครับเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยเด้อพี่น้องเพจบอยสิริชัยแล้วก็ช่อง YouTube พร้อมผู้ใดบ่ท่านได้กดติดตามก็ฝากกดติดตาม สิบ่ ท่านทราบข่าวเข้าความเคลื่อนไหวนำหมู่เสร็จแล้วบอนนสิบอกว่าผู้ใดซื้อบัตรกลุ่มปิดแล้วนะครับไม่กดเชิญผู้อื่นเข้าร่วมกลุ่มนะครับเพราะเราเป็นกลุ่มปิด ผู้ใดกดเชิญจะโดนบล็อกโดนดีดออกจากกลุ่มผู้ใดซื้อแล้วให้ส่งสลิปไปที่เพจที่ซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยหรือเพจที่บอนนจิ้มลิงก์ไว้นี่ส่งไปในเพจนี้เท่านั้นนะครับ ส่งไปเพจคณะครับเป็นซ่อมลิฟต์ก็จะยกขึ้นสูงได้อีกนะครับแล้วก็จะมี สลิงลอยฟ้า แลน จิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ที่หน้าเพจนะครับ ผู้บ่าวผู้สาวผู้นุ่มผู้น้อย ผู้เฒ่าผู้แก่พ่อห่างแม่ใหม่เพิ่นว่า สนับสนุนลูกหลานเด้อ กว่าสิมาเป็นผลงานให้ได้เบิ่งนี่แม่เอ้ยถ้าผู้ใดติดตามตั้งแต่บ่นนเข้าบ้านพักมาพาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่กว่าสิได้เป็นสุดกว่าสิได้เป็น